สวัสดีครับคุณผู้ชมผม Nae Thachakorn คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีสลับพื้นหลังหน้าจออัตโนมัติหลังใช้งานแอปและการเขย่านั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้นะครับพื้นหลังนะครับหน้าจอจะเป็นลักษณะสีเขียวสีน้ำเงินประมาณนี้โอเคผมจะเข้าไปใช้งานแอปสมมติเป็น Play Store แล้วหลังจากนั้นผมจะออกจากแอปนะครับ นี่ครับมันจะเปลี่ยนพื้นหลังทันทีเข้าไปใหม่ Play Store แล้วออกมา มันก็จะเปลี่ยนเป็นพื้นหลังอย่างอื่นนะครับลักษณะจะเป็นเคลื่อนไหวได้แล้วก็ลักษณะเป็น3มิตินะครับคุณผู้ชม นะฮะเข้าไปใหม่ ออกมา นี่ครับ มันจะเคลื่อนไหวได้เป็น3มิติรวมไปถึงการเขย่าสมมติตอนนี้หน้าจอเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับผมจะเขย่านะฮะ เนี่ยครับ มันจะเคลื่อนไหวได้ ประมาณนี้นะฮะ3มิติคุณผู้ชม เนี่ยครับ เขย่าปึ๊บนี่ โอเคเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store แล้วพิมพ์คำว่า Chroma Float Live CHROMA เว้นวรรค FLOAT เว้นวรรค LIVE แล้วก็ค้นหาครับ ปั๊บ นี่มันจะเด้งเข้ามาที่แอปเลยแตะไปที่ไอคอน นี่ครับผมติดตั้งครับ ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วเปิดใช้งาน ปุ๊บ นะครับเมื่อเปิดใช้งานมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับบางทีอาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้อาจจะเป็นภาพอื่นคุณผู้ชมนะครับ ไม่ต้องไปสนใจนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับในส่วนของ3จุดเล็กๆนี่ แตะเข้าไปครับ ปุ๊บ มันจะมีคำว่าการตั้งค่าแล้วก็แตะเข้าไปอีกครั้งหนึ่งปุ๊บ มันจะเด้งมาลักษณะแบบนี้ นะครับใกล้ๆนิดนึง ในส่วนของ Check Force นะครับตรงนี้ให้ผู้ชมปัดให้สุดนะครับ ปื๊ด นี่ครับปุ๊บ นี่ฮะพอสุดเราก็ ทำการเซฟนะครับตรงนี้ด้านบนขวามือรูปแผ่นดิสนะครับกดไปเลยปึ๊บ เรียบร้อยหลังจากนั้นก็ทำการ ตั้งค่า wallpaper นี่ฮะ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะฮะด้านล่าง ให้เลือกเป็นตั้งค่าแบบไหนดีหน้าจอหลักหรือจะเป็นหน้าจอหลักและหน้าจอล็อกผมขอเป็นหน้าจอหลักนะครับ ตรงนี้ นี่ปึ๊บ กดผิดขออภัย ปึ๊บ เรียบร้อยแค่นี้เองคุณผู้ชมนี่ นะครับไปซูมแป๊บนึงซูมอิน นะครับ ต่อไปให้คุณผู้ชมกดปุ่มโฮมเพื่อออกไปทดสอบการใช้งานครับ ณตอนนี้เราก็นะครับออกมาสู่หน้าจอหลักแล้วโอเคเรามาทดสอบการใช้งานกันครับอันดับแรกเราจะใช้งานแอปนะครับตอนนี้หน้าจอจะเป็นแบบนี้อยู่นะครับจะเป็น3มิตินะครับเคลื่อนไหวโอเคสมมติเราเข้าใช้งานแอปอะไรดีนะครับสมมุติเป็น Messenger ปรับ นะฮะพอเข้าไปเสร็จแล้วเราก็ออกมาเลย นี่ครับหน้าจอไม่ <laughs> พื้นหลังมันก็จะเปลี่ยนไปเห็นไหมครับคุณผู้ชม มันจะมีการขยับนะครับเคลื่อนไหวตลอดเวลา เข้าไปในส่วนของเหมือนเดิมไหม Messenger แล้วออกมา นี่มันก็จะเปลี่ยนไปอีกนะครับผมคุณผู้ชม เห็นไหมครับนี่ก็คือการเข้าแอปนะฮะหลังการใช้แอปมันก็จะเปลี่ยนหน้าจอโดยอัตโนมัตินั่นเอง นะลองเข้าอีกสิ ปึ๊บ ออกมาอีกปึ๊บ นี่นะครับผม อันนี้ก็คือนะครับมันจะสลับหน้าจอหลังจากการใช้แอปนั่นเอง อันดับต่อไปจะทำการเขย่าเพื่อ ให้หน้าจอเราสลับพื้นหลังนั่นเองนะครับโอเคผมจะเขย่าแล้วนะครับ เนี่ยฮะ นี่ก็คือการเขย่าเพื่อสลับหน้าจอนะครับผม นี่นะฮะคุณผู้ชม ปึ๊บ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนทันทีที่ผมมีคลิปใหม่ๆนั่นเองหากมีข้อสงสัยก็ส่งข้อความมาทางคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผม Nae Thachakorn ต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ